สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมารีวิวเตาแก๊สปิกนิกพกพาที่เพิ่งสั่งมานะครับ เปิดออกมาก็จะเป็นกล่องเล็กอีกใบนะครับ มีใบแนะนำการใช้ น้ำตาจะไหลอ่านไม่ออก ของข้างใน กล่องใส่ตรงปก ตัวเตาแก๊ส โอเค วัสดุเป็นเหล็กนะครับ แข็งแรง ไม่กองแก๊ง สามารถกางขาออกมาเพื่อรองรับกระทะหรือไม่ก็หม้อใบใหญ่ ตรงนี้จะเป็นที่ใส่แก๊สกระป๋องนะครับ กางขามันออกมา ก็จะเป็นลักษณะอย่างนี้นะครับ ใช้ได้นะครับ วัสดุแข็งแรงทนทาน รองรับน้ำหนักได้ค่อนข้างดี เดี๋ยวผมจะใช้เตาแก๊สพกพาตัวนี้ทำอาหารให้ทุกคนได้ดูกันนะครับสำหรับเมนูวันนี้ที่ผมจะมาสาธิตให้ทุกคนได้ดู เป็นเมนูโอยาโกะด้งนะครับ ส่วนประกอบของเมนูนี้ก็มีเนื้อไก่นะครับ ไข่ไก่ หอมหัวใหญ่ และน้ำซุปเข้มข้นนะครับ ใช้แค่นี้ง่ายๆ อย่างแรกเลย หั่นหอมหัวใหญ่ครับ ใช้ไม่เยอะนะครับ ขั้นตอนต่อไปเราจะปรุงน้ำซุปกันนะครับ โดยใช้น้ำซุปเข้มข้น สามช้อนโต๊ะนะครับ จากนั้น ผสมน้ำเปล่าครับ ปริมาณเท่ากันนะครับ สามช้อนโต๊ะ ผมว่ารสชาติมันพอดีแล้วนะครับ ไม่ต้องปรุงเพิ่ม แต่ถ้าเพื่อนๆอยากได้รสชาติที่เข้มข้นกว่านี้ ผมแนะนำให้ปรุงรสด้วยโชยุและมิรินนะครับ ถ้าอยากให้น้ำซุปหวานใส่มิริน แต่ถ้าชอบรสเค็มให้ใส่โชยุนะครับ ต่อไปเราจะมาเติมแก๊สใส่เตากันนะครับ ตัวนี้คือแก๊สกระป๋องนะครับ หาซื้อได้ทั่วไปตามห้างนะครับ ราคาก็สามกระป๋องอยู่ประมาณร้อยนิดๆนะครับ จากนั้นก็เสียบเข้าไป เสียบแล้วก็จะอยู่ลักษณะนี้นะครับ เปิดแก๊ส กดด้านนี้นะครับ ไฟแรงใช้ได้ เร่ง เบา ใช้ได้เลยนะครับ เตาแก๊สชนิดนี้เหมาะกับสายแคมปิ้งนะครับ สามารถพกพาไปไหนได้สะดวกสบายพอน้ำซุปเริ่มร้อนนะครับ ใส่หอมหัวใหญ่ลงไปนะครับผมเคี่ยวจนกว่าหอมหัวใหญ่จะสุกนะครับ จากนั้นใส่เนื้อไก่ลงไปนะครับ พอทุกอย่างสุกก็ ใส่ไข่ไก่ลงไปนะครับ หนึ่งฟอง ราดลงไปเลย รอจนไข่เริ่มสุกนะครับ เป็นอันใช้ได้
น้ำเดือดแล้ว
โอเค ตอนนี้เสร็จแล้วนะครับ เดี๋ยวเรามาเทราดข้าวกัน โอเค เสร็จแล้วครับผม โอยาโกด้ง สูตรง่ายๆ แสนอร่อย เป็นไงกันบ้างครับสำหรับคลิปรีวิวเตาแก๊สขนาดพกพา สนใจหาจับจองเป็นเจ้าของได้ในแพลตฟอร์มช้อปปิ้งออนไลน์ทั้ง Lazada และ Shopee นะครับ ราคาอยู่ที่ประมาณ หนึ่งร้อยห้าสิบ บาท แล้วแต่ร้านนะครับ สายแคมป์ สายตั้งแคมป์ สายตั้งเต็นท์ ควรมีติดไว้นะครับ สะดวก ถ้าเพื่อนๆชอบถูกใจคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe ให้กับช่องเราด้วย แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดี